แล้วก็ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นตุ๊กตาทั้งหมดเลยนะนี่นะครับ กีตาร์กีตาร์ที่เป็นกีตาร์โปร่งนะจะมีเป็นนาฬิกาเหมือนกันนะ เป็นพวกรูปปั้นเหรอมีนะ อืมเห็นปะ โอ้ กล่องดินสอมาริโอ เชฟรอน นั่นก็คือนี่นะครับนี่ กระบอกน้ำของคาฟูนะต้อนมั้ง นะแล้วก็มีพันห้านะครับเป็นเสื้อ รถจักรไอ้น้ำโมกุลนะครับเป็น ซี หกหนึ่งสองศูนย์นะคันเบ็ดนะครับ สาย สะสมหรือว่าสายตามหาคันเบ็ดลอกคันเบ็ดก็มีนะแล้ว นี่น่าจะหมดเลยนะครับ โคมไฟแคมปิ้งครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็อยู่กับช่อง Bank สาย Chill อีกครั้งนึงนั่นเองนะครับโดยตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันที่ นครปฐมนะครับ จะพาเพื่อนทุกคนนะครับมาเดินสำรวจโกดังญี่ปุ่นย่านนครปฐมกันนะครับซึ่งโกดังแห่งนั้นก็มีชื่อว่าบิ๊กป้อมเจแปนนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ โกดังแห่งนี้ก็อยู่ ตรงนครปฐมนะครับเส้นเพชรเกษมนะฮะ ซึ่งตอนที่ผมมานี้นะครับก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะครับเป็นวันแรกของการเปิดโกดังแห่งนี้นั่นเองนะฮะ โกดังนี้นะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโทระโกดังญี่ปุ่นนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาเพื่อนทุกคนนะครับไปดูโกดังนี้กันนะว่า บรรยากาศเป็นไงบ้างนั่นเองนะครับไปกันครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในโกดังแล้วนะครับซึ่งวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็เป็นวันแรกของการเปิดโกดังแห่งนี้นะครับ นี่นะ นี่ก็เป็นช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ ของไปออกไปค่อนข้างเยอะนะวันนี้ก็จะเป็นจุดของที่คนเขารอจ่ายเงินกันนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะ แถวยาวอยู่นะครับ ดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอันนี้อันนี้เป็นถุงกระดาษ ถุงกระดาษหลุยส์วิกตองนะแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเป็นกล่องเฉยๆ อืม กล่องเฉยๆน่าใช่ ของกล่องใส่ ริบบิ้นเหรอ เดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อเหมือนจะเป็น gift voucher นะเอ้ยไม่ใช่ gift voucher เหมือนแบบเป็นของสัมมนาคุณนะเป็นสายนะครับของที่ของหลุยส์วิกตองนะแล้วก็มี ซิติเซนกล่องป่าแน่นอนบาวิวเชียว เอ้ยไม่ใช่ดิ มีเป็นหนังด้วยไม่รู้คืออะไรนะ นี่ มีเป็นผ้าห่ม ผ้าห่มก็ออกไปเยอะอยู่นะ อันนี้ของทามิยา อะไร อาสปิกแคลงน่าจะเป็นพวก ของไว้สับเล่นประดับ ของทามิยานะ โอ้โหอันนี้ทอง อ่าเป็นช้อนส้อมทรงหอยกับ นี่นะ นี่อันนี้ก็เป็นฝั่งเซรามิกนะครับเซรามิกยังมีอยู่ มีเยอะนะเป็นพวกชุดเซรามิกนะครับ เห็นปะ โอ้ กล่องดินสอมาริโอ โอสอง ชุด กาแฟ จานเซรามิกนะ นี่มีเยอะเลย อันนี้จะเป็นฝั่งที่เขารอจ่ายเงินนะฮะ นี่ก็จะเป็นผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มที่พวกนี้มันจะมาจากตามเอ่อพวก โรงแรมนะครับโรงแรมนะฮะ เอามาลงในโกดังญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ๋ออันนี้เป็นหินหินรับมีด หินจริงนะเนี่ย มีราคาติด พวกนี้ของบางส่วนนะครับเขาก็จะคิดเป็นชั่งกิโลนะแล้วก็มีเป็นติดราคาด้วยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยเจ็ดสิบบาท นะเจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นตะหลิวเหรอหรืออะไรเนี่ย เป็นแค่ทัพพีนะทัพพีนะครับแล้วก็ ช้อน ช้อนส้อมมีดใช้กันในโรงแรมนะ เนี่ย ตะแกรงตีแป้งก็มีนะนี่ เห็นปะ มีกระทะ เชฟรอน กระทะเชฟรอนก็มีเป็นพวกหม้อ เนี่ย สายตามหาพวกหม้อไว้น่าจะถูกใจกันนะโอ้โหนี่ หม้อทองแดงปะเนี่ย มันทองแดงทองเหลืองเลย นี่นะ เป็นพวกหม้อนะครับ หม้อ เห็นปะ นี่นะกระบอกน้ำนะครับ กระบอกน้ำ ที่จริงผมได้นี่ไปด้วย ผมไปเจอสิ่งหนึ่งมาในวันญี่ปุ่น ซึ่งนั่นก็คือนี่นะครับนี่ กระบอกน้ำของคาฟูนะ เป็นของดั้งเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายคนก็อาจจะรู้ดีนะว่า คาฟูเนี่ย นะครับปัจจุบันเป็นบิ๊กซีเอ็กตร้านะครับ นี่นะ ผมเจอมานะผมก็เลยเอามานะครับเพราะว่านี่เป็นของเก่านะเนี่ยดูโอ้โหดูตั้งแต่ปีสี่หกอ่ะ เนี่ยโปรโมชั่นนะตั้งแต่ปีสี่หกอ่ะ ก็ผ่านมาแล้วทั้งหมดอ่ากี่ปีเนี่ย ยี่สิบ สองปีได้ยี่สิบเอ็ดปีอ่ายี่สิบสองปีถูกละ เก่ามากเก่ามากนี่นะ คลาสสิกมากนะครับ เอามามาต่อกัน เห็นปะ มีพวก ที่เปิดฝาเหรอ ที่เปิดแชมเปญนะครับ เปิดฝาที่เจาะ ฝานะครับ มีแล้วก็เป็นพวกชุดเบนโตะ เห็นไหม นี่นะครับ แก้ว มีเป็นพวก กระดาษก็มีเล่มกระดาษ เครื่องเขียนมั้งเนี่ย เออใช่เครื่องเขียน นี่มันเป็นสมุดจดสมุดโน้ตเห็นนะ เป็นสมุดโน้ตนะครับ สมุดโน้ตนะ กระดาษ แฟ้มก็มี เครื่องเขียนล้วนๆนะ อันนี้เป็นโดจินหรือเปล่า เป็น ดี เอฟ สอง นี่ใช่ไหม เยอะเยอะ ปากกานะครับ ปากกา อะไรกัน อะไรเนี่ย เก่าใช่ นี่เห็นปะโอ้โห โมนาลิซา นะ โมนาลิซาครับ เป็นปากกา ปากกาลายโมนาลิซานะครับ กล่องสีเหรอ ใช่ไหม ไปดูกันนะ เออ เป็นกล่องสี นะครับ เครื่องเขียน อันนี้เป็นกระดาษพับโพดิต ของ เจ อาร์ นะครับ เจ อาร์ นะ พวกเครื่องเขียนหมดเลย เครื่องเขียนมือสอง ข้างล่างก็จะเป็น เครื่องพิมพ์ดีดนะครับ เครื่องพิมพ์ดีดก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ที่ เอ้ย อันนี้เป็น ห้าร้อยเก้าสิบ น่าจะเป็นดิจิตอลมั้ง นะ แล้วก็มี พันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ แล้วก็มี สองพันสองร้อย นะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ มีนี่ด้วย เครื่องพิมพ์ กระบะเหรอ ปิกอัพเหรอ เอ๊ะ เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะ ไม่รู้ใช้ไฟบ้านเราได้หรือเปล่า แล้วก็มีเป็นไอ้นี่อะไร ผ้า เป็นผ้านะ อะไรเนี่ย ปลาไฟเตอร์ มีสองสี อ๋อ เป็นปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนะ เป็นของแนวเบตเตอร์เล็ดอะ เบตเตอร์เล็ด มีหมึก นะ เป็นหมึกนะ อะไรอะ Smart Design Map ม็อบ อ๋อ เป็นม็อบนะฮะ นี่เป็นพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ความสะอาดนะ อันนี้อะไรเอ่ย เป็นพวกนักร้องนะ นักร้อง ไม้ม็อบ อืม โอ้ <laughs> เครื่องนวด เครื่องนวดนี่นะ ใครสนใจเครื่องนวดนะครับ มาจัดกันได้นะ เครื่องนวดนะครับ โอ้อันนี้ เสื้อ เป็นเสื้อ รถจักรไอน้ำโมกุลนะครับ เป็น ซี หกหนึ่งสองศูนย์ นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันคืออะไรนะ นี่เห็นปะ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจเป็นขนาดของเสื้อหรือเปล่านะครับ เห็นก็จะมีโมกุล ซี หกหนึ่งสองศูนย์ นะ มันจะมีลายเดียวมั้ง อ๋อ มี มีลายนี้ด้วย นี่นะฮะ หกหนึ่งสองศูนย์ นะครับ มีลายนี้ด้วยฮะ นี่นะฮะ ใครที่เป็นแฟน เรลแฟนนะครับ หรือว่าสายรางรถไฟนะ ที่นี่เขาก็มีแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายเท่าไหร่อ่ะ ไม่มีราคาติดอ่ะ เนี่ย ไม่มี เนี่ย รถจากโมกุล ซี หกหนึ่งสองศูนย์ นะครับ ต่อกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเลยเนี่ย เข็มขัดเหรอ ไม่น่าจะเข็มขัด อ๋อ พอรู้แล้ว ที่รัดคอ มันเป็นเข็มขัด รัดคอ นี่นะ คือคนน่าจะรู้แหละว่าเนี่ยมันคืออะไร นะ อืม ปิดตา เอา เอาเข้าไป คือหายโดนแบน อืม อะไรก็ไม่รู้ อืม มีเชือกเงื่อนด้วย เอาไปผูกต้นไม้ เอ้ย มีเชือกด้วย เอาไปไปผูกห้อยต้นไม้ นี่ ยาวตั้งยี่สิบเมตร อ่านดูเมื่อกี้ แล้วก็มีนี่ ผมไม่บอกนะมันคืออะไร มันก็มี อันนี้เป็น น่าจะเป็นเครื่องขยายแอมป์ปะ น่าจะใช่นะ โอ้ อันนี้เป็นวิทยุของ โซนี่ ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อน นะฮะ ของญี่ปุ่น ไม่รู้ยัง ไม่รู้ว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะ แล้วก็กล้องของโคนิก้านะครับ โอ้ มีนี่ด้วย แฮนดี้แคมของอะไรเนี่ย ไม่บอกยี่ห้อ ไม่ใช่ของโซนี่ แต่เป็นแฮนดี้แคมนะครับ ใช้เป็นเมม เอส ดี card นะ นะครับ กล้อง แล้ววันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อะไรแอร์อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ มีรูปตัวอย่างด้วย แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไร ไม่ทราบเลย แล้วก็อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเบาะ หรืออะไรของมอเตอร์ไซค์ อันนี้ที่เห็นนี่จะเป็นของ Honda นะ แล้วก็มีท่อไอเสียของ Honda นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ของ Honda เป็นแต่ว่าเป็นท่อไอเสียของมอเตอร์ไซค์นะ เนี่ย พวกเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ เป็นช่วงหลังของรถมอเตอร์ไซค์นะ กล่องอะไร โคมไฟเลย ไม่รู้คืออะไรอ่ะ แต่คล้ายโคมคล้ายโคมไฟมาก อันนี้เป็นที่วัดอุณหภูมิหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ที่วัดออกซิเจน ออกซิเจน แนวเครื่องมือช่างกับมั้งอันเนี้ย เครื่องกรองอากาศ เอ้ย ฟิลเตอร์กรองอากาศ นี่นะ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ ไขควงนะ เสื้อ เสื้อที่ทำงานก็มีนะครับ นี่ แล้วก็มีอันนี้ อะไรไม่รู้ แต่เกี่ยวกับการเช่ากับอันนี้ที โอ้ วิทยุ ของโตชิบ้า มีอะไรบ้างไม่รู้ ไอ้ปรับสามมันน่าจะเป็น volume อันหนึ่ง แล้วก็น่าจะเบสมั้ง แล้วก็ ปรับเสียงแหลม น่าจะมีสามอย่างนะ เล่นเทปได้นะครับ แล้วก็มีจับ เป็นจับเวลานะ
ใช่ได้
เนี่ย
ใช่ไหม
ถอดไง นี่ออกไง
เดี๋ยว
<laughs> เอาออกไม่ได้
ควรหา
โทรศัพท์ อันนี้เป็น
ซีแบบ
คล้ายกล้องส่องทางไกลนะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ เนี่ย
วี ซี สามสี่ของห้ากล่อง
อืม ไร้สาย ออกไร้สายแน่นอน
ไม่ได้
มีเสียงด้วย
อ้าว
เห็นไหม มีเสียงด้วย มีกล้อง น่าจะต่อ Wi-Fi เข้าแอป
อ๋อก็ก็มันก็บอกอยู่ว่าเขา
อันนี้เป็น
ของให้เลือก
ไฟเหรอ
ของแบบไม่ใช่ของ
ความสะอาดอ๋อ เป็นไฟส่องที่พื้นแล้วตัดทำความสะอาด ตัวเนี้ย
มีแซ่ด้วย
ไม้แบดมินตันอยู่ข้างล่างของดันลอปเหรอ นี่นะครับ ในรังนั้นไม่รู้มีอะไร คล้ายๆผ้าเลย แต่ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ
หยิบมาถ่ายกันดูดูคนยังไง
คันเบ็ดนะครับ สาย สะสมหรือว่าสายตามหาคันเบ็ดรอกคันเบ็ดก็มีนะ ราคาก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ที่ผมเห็นตอนนี้ก็มีเป็นราคาเออสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อยนะ เก้าร้อย สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ เก้าร้อยเป็นตัวนี้นะ หนึ่งพันสองร้อยก็มีนะครับ หนึ่งพันสองร้อยจะเป็นตัวนี้นะ นี่ สามร้อยห้าสิบ ก็มีถูกสุดที่ร้อยห้าสิบนะ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นคันเบ็ดนะครับ คันเบ็ด มีเยอะ มีเยอะนะฮะ ใครยังไม่ได้มาวันนี้ก็ยังมากันได้นะครับ มีเขาเรียกไง คือเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกดีกว่านะ ของก็เลยยังค่อนข้างเหลือเยอะอยู่นะครับ มันจะเป็นของเล่น เป็นพวกของเล่นเด็กนะฮะ ข้างล่างก็มีนะ แต่ว่าหายไปเยอะเหมือนกัน นี่นะครับ หายไปเยอะนะ พวกนี้น่าจะเป็นช่างโลนะครับ ช่างกิโลนะ อันนี้ก็เป็นงาน figure อันนี้งานจีนแน่ๆ เห็นปะ เข็มขัดไรเดอร์นะ เนี่ย ขบวนม้าไรเดอร์ก็มีนะครับนี่หมวกกันน็อกนะ หมวกกันน็อกก็มีนะครับ อันนี้เป็นรางรถทามิยา เป็นแบบสองเลนมีสามสีนะครับ ก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะ เป็นแบบสลับเลนกันสองเลนนะฮะนู่น อันนู้นก็เป็นตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา มีหลายเรื่องกันนะ บนนี้ก็เป็นของเล่นนะครับ ของเล่น ผ้านิดหน่อย อันนี้อะไร อันนี้เป็นรู นี่เป็นตัวสายแจ็คเสียบเครื่องเสียง อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กนะแค่ไม่หลายเรื่องนะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้จะมาเรื่องยายบะนะครับ ยายบะ โอ้ ด็อกเตอร์สโตนนะ ด็อกเตอร์สโตนก็มีนะครับ อันนี้ยังฉายอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ อืม เรียบร้อย รับไหล รับไหล พิธีเคียวนะ นี่ พิธีเคียว ผมรู้จักไม่หมดหรอก มันมีเยอะ ไม่เยอะเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นนี่ สไปค์แฟม นะ นี่ สไปค์แฟม นะครับ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเดี๋ยว นี่นะ อันนี้ก็เป็นบนชั้นนะครับ บนชั้นก็อย่างที่บอกนะว่ามีตุ๊กตาขายนะครับ อันเนี้ยที่ผมทราบมาคือเขาคิดเป็นเรทชั่งกิโลนะครับ ชั่งกิโลนะ อืม เจอม้า เดี๋ยวเอากลับแล้วกันทำไมตัวมันยุบเย็บยุบเย็บจังวะ ต้องแดงต้องแดง <laughs> กลับเนี่ย เนี่ยมีขายนี่ขายนะอันนี้เป็นป้ายไฟนะครับป้ายไฟอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ เป็นของญี่ปุ่นนะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากเอาไปประดับเอ่อ ร้านนะครับจะค่อนข้างเหมาะนะเอาไปแบบสวยๆนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะไป มาต่อกันนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับอันนี้เป็นถุงนอนนะ ถุงนอนนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงอากาศจะหน้าหนาวแล้วนะก็น่าจะมีหลายคนที่เตรียมไปแคมปิ้งกันนะครับก็พวกเนี้ย ก็น่าซื้อไปนะครับเพราะว่า เป็นถุงนอนที่ใช้ในเต็นท์นะครับ ใช้นอนกันนะนี่ถุงนอนโหอย่างหนาเลยอะ แต่ถ้าซื้อไปก็ต้องอาจต้องเอาไปทำความสะอาดหน่อยนะครับ นะ อันนี้อันนี้ก็ใช่แบบเดียวกัน อันนี้แบบเดียวกัน อันนั้นเป็น ตู้ปาจิงโกะ ใช่ไหมใช่แหละ มีคนจองแล้วนะนี่น่าจะหมดเลยนะครับ ก็มีข้างบนที่เป็นเนี่ยเป็นเหมือนตู้หมุนไข่ตู้หมุนไข่อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับข้างล่างเป็นตู้ปาจิงโกะเหมือนกันนะ เนี่ย โอ้โหอันนี้ Resident Evil แล้ว Resident Evil อันนี้เป็นเรื่องอะไรอันเรื่องอะไรไม่รู้เนี่ย ใช้งานได้ปกติด้วยนะครับเห็นปะ โอ้โหมีเป็นนู่นเลยอะนี่นะ นี่ก็เป็นเก้าอี้สนามนะครับเก้าอี้สนามที่ใช้กับการนอนกางเต็นท์นะครับหรือว่าใช้ทั่วไปก็ได้นะนี่ก็มีนะครับ ราคาก็ เท่าไหร่ละเนี่ย อ๋อเห็นละ ราคานี้ผมเห็นเนี่ยอันเนี้ยอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะอืมนะฮะ ไป อันนี้น่าจะเป็น ที่นั่งเหรอคงไม่ใช่ที่นอนแน่อันเนี้ยหนึ่งพันสองร้อยบาทครับเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับอันนี้ อันนี้อะไร น่าเป็นที่นอนนะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้จะเป็นหกร้อยบาทเอ้ยหกร้อยห้าสิบนะ นี่นะครับ แต่อันนี้เป็นไฟชีตใช่ไหม ผมไม่ใช่สายนี้เลยผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะแต่ น่าจะใช่แมทเทรสเนี่ยเป็น น่าจะเป็นที่ปูปูรองนอนอันนี้น่าจะใช่ป่ะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันเนี้ยใช่แน่ๆนะ อืม โคมไฟแคมปิ้งนะครับ จุดเตาแก๊ส นะ สำหรับใช้แคมปิ้งเนี่ยเหมาะ แบบนี้เหมาะหมดเลยนะ แล้วก็จะมี อ๋อเนี่ย อันนี้เป็น เป็น เป็น ผ้าใบสนามไว้สับหนอนเนี่ย อันนี้ อันนี้ใช่แน่นะครับ
พี่อุ้มครับ
อันนี้ก็จะเป็นเตานะเตานะครับ
มาคนเดินหน่อยครับผม อัชรีครับ
นี่ อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ นะ เป็นเตา ขนาดเล็กนะครับ พกพาสะดวกนะ เราใส่พกพานะครับ เช่นพวกแบบว่า อ่า ขับ มอเตอร์ไซค์ทัวริงนะ พวกนี้จะเหมาะนะครับ เพราะว่าใช้พื้นที่ในการใส่น้อยนะครับ เนี่ย อันเนี้ยโคมไฟนะ โคมไฟ สองร้อย สามร้อย บาทก็มีนะครับ หม้อ ช้อนพกพานี่นะ ช้อนพกพา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ไฟ ใช้กับเต็นท์นะครับ พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งที่ใช้กับ ตอนนั้นทั้งหมดเลย นี่ก็ใช่ อันนี้เป็น
สอบถามได้นะครับ
อันนี้เป็นแคมป์ด้วย
ไม่ได้ติด
นี่เป็นถุงนอน
ต้องหมด
ใช่ครับทำราคาไม่ทัน
นะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ ของ Nature Hike นะครับ น่าจะใช่แหละ ตรงนี้อยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เต็นท์ตัวนี้นะ สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นไฟสตูดิโอนะครับ ไอเนี่ย มีไฟสตูดิโอด้วยนะครับ แล้วก็มีกลองชุดนะ กลองชุดนะครับ โอ้โห อันนั้นก็น่าจะใช่นะ ไม่ ใช่บอกไม่แน่ใจ แต่น่าจะใช่นะครับ แล้วก็มีตรงนู้นนะ ก็จะเป็น เอ่อ ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้านะ เราก็มี อันนี้เป็น ที่นอนนะครับ ที่นอน เตียงพร้อมที่นอน อย่างหนาเลยเห็นปะ นี่หนาแล้วนั่นน่ะ หนานะครับ อันนั้นก็จะเป็นกระเป๋านะ กระเป๋าก็มีนะครับ นี่นะ นี่ นี่ก็กระเป๋านะครับ กระเป๋าฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ย ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ไม้พวกนี้ ก็มีอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตุ๊กตาทั้งหมดเลยนะ ตุ๊กตานี่ถามว่าเยอะไหมนะครับ บอกเลยนะว่า บอกเลยนะครับว่าโคตรละเยอะนะครับ โคตรละเยอะมากนะ เพราะว่าตอนที่เห็นเนี่ย อันนี้ตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ เยอะมากนะฮะ อันนี้เยอะมากจริงๆนะฮะ เนี่ย เยอะจริงๆ ดูดิเห็นปะ เยอะอะ อย่างเยอะอะจริงๆ เนี่ย เยอะมาก เยอะมาก แล้วก็ส่วน เพื่อนคนไหนนะครับที่ อยากจะดูหรือว่าสงสัยนะครับว่าที่เนี่ยมีเครื่องเสียงอย่างเช่นพวกกีตาร์พวกนี้หรือเปล่านะครับ คำตอบมีนะ นี่ครับ กีตาร์จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับ กีตาร์ กีตาร์ที่เป็นกีตาร์โปร่งนะ จะมีราคาเริ่มต้นนะครับที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่อันนี้นะ เนี่ย อันนี้ สองพันห้าร้อย นะ อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ไปจนมีอันนี้ อันนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ย อันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ อีก สิบ บาทก็ ห้าพัน นะฮะ มีจนถึง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันเนี้ย น่าจะแพงสุดแล้วนะครับ นาฬิกานะ นาฬิกาแขวนผนังก็มีนะครับ อันนี้ก็มัชเมลโล่ ไม่ใช่ เก้าอี้นะครับ เก้าอี้นะ นี่นะ สายตุ๊กตานี่น่าจะเห็นแล้วน่าจะยิ้มเลยเนี่ย เยอะจริงเยอะจัง ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นนาฬิกาเหมือนกันนะ เป็นพวกรูปปั้นเหรอ นี่นะ งานรูปปั้นนะครับ โห ไอ้พวกเนี้ยเอาไปประดับบ้านนะเหมาะนะ เหมาะมากนะครับ อันนี้จะเป็นนาฬิกานะ นาฬิกา มีหลากหลายแบรนด์นะครับ มีแบบว่าเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ รุ่นดิจิตอลนะ แล้วก็มีเป็น อ่า ลายอนิเมะนะครับ ในอนิเมะก็มีนะ เนี่ยเยอะ เยอะ มียันข้างล่างอะ แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้ติดราคานะ ก็ ใครสนใจยังไงก็ลองสอบถามราคาที่หน้าๆนะครับ เพราะบางอันเขาไม่ได้ติดราคาจริงอะ แต่มีของหลายอย่างอยู่จากที่ดูอะ หลายอย่าง
พี่เบิร์นครับ
อ่ะ เอามีแตะกล่อง
ขอเทปใสหน่อยครับ
มีแตะกล่อง อ่ะ พอดีเห็นตอนนี้คนเริ่มโล่งแล้วนะ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นพวกแก้วนะ เป็นพวกแก้วนะครับ แก้วลายพวกการ์ตูนอนิเมะเยอะนะ เป็นพวกแก้วกาแฟแก้วใสๆนะครับ ก็มีนะ เนี่ย มียันจานรองก็มีนะครับ นี่นะ ก็ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ขายน้ำนะสำหรับใครที่หิวน้ำก็สามารถซื้อตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปพาสำรวจโกดังบิ๊กป้อมที่อยู่นั้นนครปฐมก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกัน นะฮะ ก็ใครสนใจไงก็สามารถมาได้นะครับ อยู่ นครปฐมนี้เองนะฮะ ใกล้กับโกดังโซลาร์นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวไงคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะเราจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปให้ด้วยนะครับ ในพาคลิปใหม่กันวันนี้ไปละ สวัสดีครับ
So instinctive and so passionate.